แฝกใกล้มาสาดอกมือนี่วันนี้ ขวัญเสาแหอยู่ป่าน้ำมันใกล้มาสาดอกมือนี่วันนี้ ขวัญเสาคำเอ้ยมัวแบกอาบน้ำอยู่กลางดุงใกล้มาสาดอกมือนี่วันนี้ ขวัญเสาขวัญเอ้ยมัวแบกน้ำอยู่กลางดุงอาบน้ำอยู่กลางดุงใกล้มาสาดอกมือนี่วันนี้ เขื่อนเลยขวัญคู่ข้าวไก่เอิญเฮียกันมา ขวัญเอ้ยขึ้นโคกสูงลงโคกคอยบ่อยความกะตาวมา เสินเยอะเสินทั้งขวัญอ่อนลากุมาลาเข้ามาอยู่เสินขวัญหมู่เจ้ามาเข้า ว่าอยู่เฮือนว่ามาเยอะขวัญเอ้
เยอะขวัญเอ้ย
ย
มาอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
โอ้
บ้านหลังใหม่ ของพ่อใหญ่ทองคูณนะคะ
โอ้ โอ้ยนอ เด้อ เออมาหอดแล้วมาส่งงานสร้างเจ้าบ้านใหม่เจ้าเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ยะถาวริวะโหปุโรสกะรังนะขียะอิอุอะมุมะมุนมา สัพพสิทธิพระวันตุเมมีพี่น้องบ้องพระโอนแซมไซไม่ใหญ่ละเอียดพาพี่พาน้องมานั่งซ้อมล้อมเมื่อแต่เฮาตอนนี้แล
อ่านเม้นเจ็ดเป็นไรเหรอแม่ฟอง เป็นไรเหรอแม่ อ่าน้เม้นเจ็ดเป็นไรไม่ได้เป็นไรด้วยค่ะแม่
ว ย่อผ้าขวนขึ้นมันบ่มีได้ขวาเกพะเกนไทยนี่เจ้ากับผู้มี
ไม่ได้เป็นไรค่ะคุณแม่
บุญ มาซอยคุณเอ้ยดอกซอยย่อ บ้านหลังใหม่ ละเฮาเด้อบัดนี้ก็อยากซื้อ เจ้าผู้อยู่มาดฟ้า ผู้อยู่กำไฟเหนือ มาเสคุณ เอ้ยดอกซอยย่อ ขวัญบ้านหลังใหม่ สร้างต้องคุณเฮาเด้อบัดนี้ก็ยังซื้อ เจ้ามาดฟ้าผู้อยู่กำโนไฟไต มาเสคุณเอ้ ยดอกซอยย่อ บ้านหลังใหม่ สร้างทองคูณเอาเด้อ บัดนี้ก็ยันเชิญนางโนเอกไข่ผู้อยู่หออาสนะคำมาเจอคุณเอ
วันนี้วันนี้วันมงคลยินดีกับควานเจตและพ่อควายกราบขอบพระคุณนะคะแม่แอนค่ะ
้ยดอกซอยย่อ บ้านหลังใหม่ อีพ่อนั่นแม่น้อยเอาเด้อ ว่ามาเยอะควันเอ้
มาเยอะขวัญเอ้ย
ย โอ้ยนอ เด้อ สิบหมอสะดำมาแต่ผู้น้อยมาซอยคุณซอยย่อ บ้านหลังใหม่เฮาเด้อ สามสิบสี่สิบหมอหลวงลุกมาแต่เมืองฟ้าเมืองแถน มาเสคุณนกซอยย่อ ควันลูกไส้ลาน พ่อต้องคุณเฮาเด้อ ห้าสิบหมอก้าลุกมาแต่ผู้หอผู้ แต่ผู้ มาซอยคุณนกซอยย่อ ควันสร้างท้องคุณลาเฮาเด้อ ว่ามาเยอะควันเอ้
มาเยอะขวัญเอ้ย
ย
ขวัญเอ้ยเด้อขวัญ
โอ้ยนอ เด้อ หมออันนี้เป็นหมอกาจาเด้อกาถาอันนี้เป็นกาถาตั้งแต่เข้าในหมอเท่าแต่โบราณ เจ็ดใบยอ เพิ่นเจ้ามามุนเจ้าแล้วเจ็ดใบคูณเพิ่นเจ้ามาคำนั้นเจ้าแล้ว น้ำเต้าแก้วนี่ออกบ่กินเย็นมันก็เป็นดีหลีเหมือนฤาษีอยู่ฟากฟ้ามีไข่ขากะลวงหลาย หัวกล้วยนั่นขับคอกสร้างมาออกนั่นนั้นเหมือนคำตันแก้ววิเศษนอกแก้วเกิดกลางเมือง คำเหลืองไม่โพใสสีไว้วันนั้นแก่นหนาคนเกกานั่นแม่นโหรมัน
อ่าแม่บุ๋มสวัสดีค่ะคุณแม่
คนหานั้นแม่นเท่าสังคลีที่มาเขา
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะขอบพระคุณค่ะแม่
ว่าคูณควัน ว่ามาเยอะควัน
ขอบพระคุณคุณแม่บุ๋มคุณพ่อสุภเลิกนะคะขอบพระคุณนะคะคุณแม่คุณพ่อค่ะ
โอ้ยโอ้ยนอเด้
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ สวัสดีคุณแม่ซัมซุงด้วยนะคะ
อ เออขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหากไกลมาสาดอกมือนี่วันนี้ ขวัญพ่อนั้นเอ้ยไปปลูกหมากเป็นใบนั่นไกลมาสาดอกมือนี่วันนี้ ขวัญแม่น้อยเอ้ยขวัญมาไปปลูกหัวสิงไข่นั่นกะเขียวอ่อนไก่มาสาดอกมือนี่วันนี้
ขอบพระคุณนะคะแม่ผม
มาเด้อมานำทางนกคนทอง มานำป้องนั้นคนเทียมมากินข้าวเจ้าและข้าวเหนียวกินน้ำตาลและน้ำอ้อย
วันนี้จัดฟรีนะคะ
เสียงไม่ใหญ่ละเอียดเดินเรียกจอยจอยจอยควันเจ้าหอม
รักๆนะคะคุณแม่ขอบพระคุณนะคะคุณแม่คะ
ให้เต่ามา ว่ามาเยอะควันมือ
มาเยอะขวัญเอ้ยนะคะ รักๆนะคะคุณแม่
โอ้ยนอ เนอ เจเด้ยให้เจ้ามาโยห้องเฮือนหลวงกะลังใหญ่ ให้เจ้ามาโยห้องเฮือนกวางให้อยู่เย็น อย่าได้เป็นนอพญารายโลกามาบังเบียดผู้มู่ป่วยพญาไทยให้หายเกี้ยงอย่าได้มี ขวัญเด้อนั่นอย่าสายเฝ้าดวนขึ้นกลับมาเด้อคนมาเต็มเมือนซ่านจมทาเซลเอินเส้นเอาขวัญของเจ้า มาเอินสั้นบันทรงได้เจเด้อมากินของเครื่องต้มในกินข้าวละไข่ขวัญ เสินเยอะเสินตะหมอควรสร้างในน้ำถามนอขับขี่ขึ้นขี้ข้อที่ลีขึ้นขี้ข้อที่ลีเอาควรสร้างจดวันมา ว่ามาเยอะควันมือ โอ้ยนอ เด้อ สาธุอายุวันนะสุขะพละจงบังเกิดแก่ เพื่อนสร้างบ้านซองที่อยู่อาศัยของสร้างทองคูณให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อทองคูณเด้อปลอดจากโรคโควิดปลอดจากบ่วงอุบาทพยามารปลอดจากตระกูลภัพสิบแปดประการ มีแต่ความสุขความสำราญตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกท่านทุกคน เมื่อนี้ผู้ข้าจะขออัญเชิญ ทั้งคุณพระ อาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระหัสพระศุกร์พระเสาร์ทั้งเหล่าหูพระลัคนาสเทวา ท่านจงเสด็จลงมารักษาอายุพอนั้นแม่น้อยแม่ละเอียดพร้อมทั้งญาติพี่น้องบองพระโอนแซมสายทั้งหลายที่มาในมือนี้พร้อมทั้งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยคณะกรรมการชาวบ้านชาวเมืองบุผาง
จ้าแม่นกค่ะ
ขอให้มีอายุยืนยานยานอายุยืนยาวนานประมาณหนึ่งร้อยปีเศษเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
เวียนมาบรรจบครบรอบสิบสองราศีสิงห์กรกฎสิงห์กันดุงพระจิตธนูมังกรหากว่าพ่อแม่พี่น้องบองพระโอนแซมซ้ายขึ้นรถขึ้นเรือไปเหนือลงใต้
สาธุ สาธุสาธุ
นอนหลับนอนตื่นกลางค่ำกลางคืนไปต้องลักต้องจันต้องพีหลากเราหลวงเคราะห์นอกเคราะห์ในเคราะห์ใดๆก็ได้ ขอให้อาทิโศกเทโศกอัศวัตปัสวัตนิสวัตเคราะห์ดีผู้ขาเอาไว้เคราะห์ร้ายนี่ไปสู่เลี่ยมเขาพระสุเมนนะกศูนย์โมกศูนย์พุทธกศูนย์ทากศูนย์ยะกศูนย์สัพพะเคราะห์ทั้งมวลไก่ศูนย์ไปด้วยนะโมพุทธายะพุทธังกันตะเลนังธัมมังกันตะเลนังสังฆังกันตะเลนังกกไม่ในไผปลูกลูกไม่ในไผฝังทางกกได้แก่พระไพร่ทางปลายได้แก่พระธรณีสาร อมกู้กู้นัสอักกัมมังอมทุเรทุเรสหายะอมพุทโธพระเจ้าสั่งมาให้กูหักผีไพร่ มือเบื้องซ้ายกูนี่ถือมีดดังง่ามือเบื้องขวากูนี่ถือง่าสร้างน้ำปากกูนี่ขับตะวันตีนกูนี่ยันพระอาทิตย์สหับอมสุวรรณพรหมเพชรเสด็จทอดแล้วพัดเพลวภูม่านกระดานใบหวันพันพื้นโลค่าลือซ่าผ้าแพร่แก่หุ่นยนต์แตงกำแพงบางหนาอมนาทีเสียงเทียนกูจะตีแตกมากจะได้พบางทลายผงลงไปลอยโยดโทษข้ามตัวตายผีพรายก็ปอบลักรอบเล่นหนีผีวนตื่นเต้นลีกเว้นหนีไก่โป้ยไพ่พญาติสะสวงสะบางสมนั่นนั่นที่เต้าพระเจ้าสั่งสอนให้พ่อนเป็นอาจบริขาดดินเดียวปิกกินดินหานยาตองขับออกไปนอกจักรวาลพระอาจารย์ดูกราวอาคมเป็นล่มฝ่าแฝดแปดปืนโลค่าสัพพชนะสหายทั้ง ขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
เพียงเพียงเพียงสา
เสนียดจังไรทั้งหลายทั้งปวงก็อย่าให้มีเกิดขึ้นกับลูกกับหลานกับบ้าน
ธุสาธุสาธุนะคะ นี่นะคะพิธีขึ้นบ้านใหม่ของพ่อ
สร้างบ้านหลังนี้มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
ใหญ่ทองคูณก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบคุณคุณพ่อสุภเริก
สิ่งที่ไร้ทั้งหลายปวงก็หา
คุณแม่บุ๋มอายดาคุณพ่อคุณแม่พี่บัวทุกๆท่านแล้วก็
ยไปนะกำจัดโมกันบังกบัตทเวียเรียงบังทเวียเจ้าบัตจะพังเจ้าสารปื้
คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะที่ร่วม มีส่วนร่วมในวันนี้นะคะได้ร่วมบุญร่วมกันนะคะให้พ่อใหญ่นะคะมีบ้าน
อมจิตอมต้นกูเปรตงอางกูเปรประมาคือรู อย่างปูน้ำพอในตอนน้ำคือหกสะนโมนมัดกำจัดออกไปอย่าเข้ามากันที่ดำมันเกินลงไปให้บริษัทสันติเคราะห์วันไก่เคลื่อนเคราะห์เดือนไก่นี้เคราะห์ปีไก่หายปลักขนาดเป็นวันนี้นะศูนย์โมศูนย์พุทธศูนย์ทาศูนย์ยะศูนย์
หลังใหญ่โตนะคะอยู่นะคะขอให้พ่อใหญ่อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ
เคราะห์ทั้งหมดไก่ศูน ไปด้วยนะโมพุทธายะเพ่ง
เพียงเพียงเพียงนะคะสาธุนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะคุณพ่อสุภฤกษ์คุณแม่บุ๋มอารดาคุณพ่อคุณแม่พี่บัวแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมบุญในวันนี้นะคะที่ทำให้พ่อใหญ่นะคะมีบ้านอยู่นะคะในวันนี้ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ คุณพ่อไพรัตน์นะคะคุณแม่บุ๋มคุณแม่คุณแม่แป้งนะคะคุณแม่อ้อยนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะคุณแม่คะ
จำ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 